Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ค่ะ อันนี้คือส่วนที่เราซื้อเนื้อสดมาทั้งหมดวันนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือปลา นะ ปลาเดี๋ยวเราก็จะมาล้างเหมือนกัน ใช้เกลือนะคะ เราใช้เกลือล้างอย่างเดียวปลา แล้วก็อันนี้คือเนื้อไก่ เนื้อหมูนะคะ เราก็จะทำการล้างและแพ็คซีลเหมือนกัน อันนี้เป็นเนื้อไก่น่องสะโพก นี่เป็นเนื้อหมูเดี๋ยวเราจัดการเนื้อหมูก่อน เราก็ใช้เกลือนะ เกลือลงไปเลย เป็นกำอย่างนี้นะ ก็ฟอกเลยเพื่อน เอาเกลือฟอก ฟอกที่เนื้อเลย ฟอกแล้วก็ขยำไปด้วยนะเพื่อนๆนะนะ เพื่อนเห็นไหมอ่ะ ก็ล้างออกด้วยน้ำ เวลาล้างเนื้อสัตว์ให้ล้างน้ำผ่านนะเพื่อนๆล้างน้ำผ่าน แล้วเนื้อจะสะอาด ค่ะ ล้างอย่างนี้นะ นะคะ แล้วเราก็จะ ตั้งทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆ ตั้งทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ ก็จะ ใช้เป็นตะแกรงนะคะ ใช้เป็นตะแกรงรองเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ ใส่ตะแกรงลงไปอย่างนี้ให้มันสะเด็ดน้ำนะ แล้วก็ เป็นเนื้อไก่ อันนี้เป็นเนื้อช่วงหน้าอกไก่นะ ช่วงหน้าอกไก่แล้วก็ใช้เกลือ เกลือใช้ เยอะเลยไม่เป็นไร ได้หายคาว ใส่ลงไป ที่สำคัญเราต้องล้าง เคล้าเกลือให้ทั่วนะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดน้ำ เปิดน้ำผ่านล้างให้สะอาดนะคะ ก็จะได้ดับกลิ่นคาวได้หมดนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วล้างน้ำ สะอาดแล้วเห็นไหมคะเพื่อน เดี๋ยวเราตั้งเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะแพ็ค แพ็คซีลนะคะแพ็คซีลเข้าถุง แล้วก็ เอาไป เก็บ ในช่องฟรีซ อันนี้เป็นขาไก่ เคล้าให้ทั่วๆเลยนะเพื่อน ถ้าเราล้างสะอาดนะเพื่อน เมือกที่อยู่กับเนื้อสัตว์นะคะ เมือกที่อยู่กับเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะหายไปเลย แล้วเนื้อสัตว์ก็จะ จะลื่นมือสะดวกมือนะ ไม่ลื่น ไม่ลื่นไม่เหมือนกับ คือเราจับไปเราจะสัมผัสเห็นเมือกนะคะ ตอนยังไม่สะอาด ตอนที่เรายังไม่ล้าง แต่พอเราล้างแล้วเราจะสัมผัส สัมผัสถึงความสะอาดนะคะ มันจะไม่มีเมือก เนี่ยสะอาดแล้ว อันนี้เราก็ จะซีล คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูซีลเข้าถุงแพ็คถุง เหมือน อี พี ที่แล้วนะคะเพื่อนๆที่ ที่สิริทำให้ดูว่าเราจะซีลใส่ถุงซิปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อที่ เราล้างสะอาดแล้วสะเด็ดน้ำแล้วใช่ไหมคะเนี่ย เด็ดน้ำแล้ว เราก็ ซีลเข้าไปในถุงแพ็ค ก็จะไปเก็บในช่องฟรีซ นี่เป็นเนื้อหมูที่เราล้างแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ถ้ามีเป็นกล่องสุญญากาศก็ได้นะ แต่พอดีว่า ของพี่สิริที่ใช้ ถุงซิปนะ ใช้ถุงซิปสะดวกกว่านะคะ สะดวกกว่ากว่ากล่องเป็นกล่อง นะนี่ อันนี้เดี๋ยว เราจะใส่ ใส่ถุงนี้แพ็คเลย เสร็จแล้ว ก็ซีลแบบไม่ให้ไม่ให้อากาศเข้าไปแบบนี้ นะ ถ้าเราไม่มีถุงซีลนะ เราก็ใช้ถุงพลาสติกแต่เราก็ไม่ให้อากาศเข้าไปก็ผูกไว้แน่นๆอย่างนี้ นะ ก็จะเก็บความสดได้นานเสร็จแล้วเพื่อนๆนี่นะคะวันนี้ก็ พี่ศิริพามาทำเนาะ พามาทำการล้างทำความสะอาดเนื้อสัตว์ที่เราซื้อหามาจากท้องตลาดนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ช่องพี่ศิริ Kitchen นะคะ ก็ ฝากช่องนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจาก ครัวพี่ศิรินะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้มีสาระดีๆแล้วก็เพื่อนๆถูกใจหรือมีอะไรที่จะ ทักท้วงตวง ท้วงติงนะคะก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะ